สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ ที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ ท่านที่เปิดเข้ามาเจอคลิปนี้นะ แปลว่าทุกคนจะต้องเป็นคนที่สนใจในอาชีพดีเทลยา แล้วก็อยากเป็นเซลล์ขายยาแล้วแหละ แต่ทุกคนจะมีคำถามเยอะมากเลยว่า พี่ขจีคะ เออหนูอยากเข้าวงการนี้มากเลย หนูอยากรู้ว่ามันได้รายได้เท่าไหร่ ลักษณะงานเป็นยังไง หนูจะต้องทำอะไรบ้าง หนูมีคนรู้จักนะคะ แต่หนูไม่กล้าไปถามเขาหรือว่าไม่มีใครบอกหนูเลยค่ะ พี่ขจีช่วยบอกหนูได้ไหมคะวันนี้นะคะเป็นวันดีมากนะคะ เป็นวันที่โชคดีมาก เพราะว่าจีเปิดคลาสแล้วนะคะ คือคลาสดีเทลยานะคะ ก็คือเป็นคลาสที่การเรียนแบบออนไลน์นะคะ จีก็จะสอนทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับเอ่องานงานในวงการยาทั้งหมดเลยนะคะลักษณะงานที่เขาเรียกอะไรอะที่จีจะสอนเดี๋ยววันนี้จีจะมาตอบคำถามเบื้องต้นดีกว่าว่า คำถามทั่วไปอะ basic ที่จะต้องเจอกันนะคะ ได้แก่อะไรบ้างนะคะ ส่วนใหญ่น้องๆที่จะเข้ามาถามกันนะ ก็จะถามประมาณว่าพี่จีคะจำเป็นต้องจบเภสัชไหมนะคะคำตอบคือไม่จำเป็นต้องจบเภสัชนะคะ เพราะว่าอย่างตัวจีเองเนี่ยจีจบนิเทศศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะจีก็สามารถทำงานดีเทลยาได้เป็น sales manager ได้นะคะ คือถ้าเราเรียนจบไม่ตรงสายแต่ว่าถ้าเราอยากจะพัฒนาโตขึ้นเนี่ยเราก็สามารถไปเรียนโทเรียนอะไรเพื่อพัฒนาศักยภาพตัวเองได้ ที่สำคัญก็คือมีต้องมีใจในการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของยานะหรือ product หรือเครื่องมือแพทย์ที่บริษัทเขาจะสอนให้นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบคือไม่จำเป็นนะคะ ข้อที่สองคือ ถ้าหนูไม่มีประสบการณ์เลยทำได้ไหมคะ คำตอบคือทำได้นะคะ เพราะว่าจีมีนักเรียนที่อยู่ในคลาสแล้วเนี่ยทั้งหมด ยี่สิบห้า คนนะคะ ที่จีสอนแล้วก็สามารถเข้าวงการยาได้นะคะ โดยที่ ยังไม่มีใครที่ไม่เคยไม่ได้งานนะ ตั้งแต่จีสอนมานะคะ ทั้งหมดก็คือได้งานทุกคนนะคะ คนที่เร็วที่สุดเนี่ยคือ ห้า วันนะคะ หลังจากที่มาเรียนกับจีนะ ช้าที่สุดคือ หนึ่ง เดือนนะคะ และนักเรียนของจีมีทั้งที่เป็นผู้หญิงและผู้ชายนะคะ และทุกคนคือไม่มีประสบการณ์ทั้งหมดเลย ทุกคนคืออยู่นอกวงการหมดนะคะแต่ถามว่ามีเภสัชไหมก็มีนะ น้องๆที่เป็นเภสัชที่จบใหม่แล้วก็ไม่มีไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วก็ คือเหมือนตอบคำถามยังไม่เฉียบอะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถสอนให้ได้นะคะอ่าแล้วก็ ที่สำคัญคือคำถามต่อมาคือต้องมีรถไหมนะคะ ต้องมีรถนะคะ งานดีเทลยานะคะ งานเซลล์ขายยาต้องมีรถนะ คราวนี้ถ้าใครยังไม่มีรถเนี่ย ตรงนี้ต้องขอโทษด้วย แล้วก็ต้องขอความกรุณาที่ไปทำให้ตัวเองพร้อมก่อนนะ ถ้าพร้อมปุ๊บ ขั้นตอนการที่จะเข้ามาเรียนนะคะ จีจะมีการ pre-screen ก่อนนะคะ คือจะให้ทุกคนเนี่ย add ไลน์เข้ามาคุยกับจีได้นะคะ ที่ at sign นะคะ เอส ที ซี เก้าศูนย์หนึ่งเก้า ที นะคะ จีจะใส่ไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้นะคะ สามารถที่จะเข้ามาแนะนำตัวกับจีก่อนได้แล้วเราพูดคุยกันเป็น pre-screen ก่อนนะคะ เพราะว่าเขาเรียกอะไรจริงๆอ่ะมันก็เป็นอาชีพที่ทำได้ทุกคนแหละ แต่ว่ามันอาจจะมีข้อจำกัดบ้างเล็กน้อย เช่นในเรื่องของอายุ เช่นถ้าสมมติว่าบางคนอายุเกิดสักถ้าเริ่มต้นอ่ะถ้าถ้าสักสามสิบหกไปเนี่ยค่ะอาจจะ อาจจะยากแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นักเรียน จีที่อายุมากที่สุดนะคะ ก็คืออายุ สามสิบหก นะคะ ที่สามารถเข้าไปได้นะคะ อืม แล้วก็ข้อจำกัดอะไรอีกอะอาจจะอาจจะข้อจำกัดคืออย่างที่บอกต้องจบปริญญาตรีนะคะ สาขาไหนก็ได้นะ อืม แล้วก็ถามว่าต้องสวยไหมไม่จำเป็นนะคะ ไม่จำเป็นต้องสวยต้องหล่อนะ ไม่จำเป็นต้องจบเภสัชด้วย มันเป็นอาชีพที่ทุกคนสามารถทำได้นะคะ แล้วก็คำถามต่อมาคำถามที่เด็ดที่สุดเลยที่ทุกคนอยากจะรู้กันมากเลยว่าพี่ขจีคะรายได้ดีไหม มันได้เดือนละเท่าไหร่ แล้วหนูมาเรียนกับพี่หนูจะคุ้มไหมนะคะ จีบอกได้เลยว่ารายได้นะคะ เอาที่บอกได้ละกันนะคะ รวม fixed cost รวม incentive เนี่ย start base จะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ถึง หกหมื่น นะคะ เออถ้าแบบอย่างขายไม่ได้ คือขายไม่ได้ขายไม่ได้ก็ประมาณ สี่สิบ ประมาณนี้นะคะ แต่ว่ามากหรือน้อยมันขึ้นอยู่กับตัวคุณนะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า คือมันขึ้นอยู่กับเราทำอะงานเซลล์นะคะ คืองานที่ขาย performance เนาะ ถ้าเราทำได้มากเราก็จะขายได้มากนะคะคำถามคือจีบอกเลยว่าค่าเรียนคอร์สที่จีสอนเนี่ยมัน มันเทียบไม่ได้เลยกับการที่เปลี่ยนชีวิตนะคะ เนื้อหาข้างในที่จีใส่ที่คือแบบอัดแน่นมาก แล้วคุณจะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับวงการยานะคะ เนี่ยเดี๋ยวจีจะบอกว่าอ่าจีสอนอะไรบ้างนะคะ นะในคลาสที่จีจะสอนนะคะก็คือ introduction เกี่ยวกับวงการยาทั้งหมดนะคะ งานนี้เหมาะกับใครจะหางานได้ที่ไหนจำเป็นต้องเป็นเภสัชไหมเมื่อกี้ก็ตอบไปแล้วนะคะ รายได้สวัสดิการช่องทางการได้เงินได้มาจากไหนบ้างนะคะ ธุรกิจยามีอะไรบ้างดูเรซูเม่ให้นะคะ พอหลังจากดูเรซูเม่ให้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะสอนสอนสอบสัมภาษณ์จนกว่าจะผ่านนะคะ ซึ่งนักเรียนจีที่เหมือนกับว่าได้เรียนการสัมภาษณ์กับจีเนี่ย ก็ เขาเรียกอะไรแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์อะคือได้งานทุกคนนะคะ แล้วก็ Original Local Made คืออะไรและอะไรที่เหมาะกับคุณนะคะ นี่คือหลักๆที่จีจะสอนในคลาสนี้นะคะ ซึ่งถ้าทุกคนสนใจเนี่ยอย่างที่จีบอกเลยนะ สามารถ add ไลน์มาได้ที่ G at S T C เก้าศูนย์หนึ่งเก้า T นั่นแหละที่จีจะบอกนะคะ จีจะพยายามขึ้นด้านนี้ให้ถ้าขึ้นไม่ได้เดี๋ยวจะขึ้นใต้คอมเมนต์นะคะ แล้วก็นั่นแหละถ้าเกิดใครที่อยากจะเปลี่ยนชีวิตนะคะ อยากที่จะ คือรู้ว่าศักยภาพของเราไปได้ในเรื่องของงานขาย อยากพัฒนาศักยภาพตัวเอง ไม่ได้มองว่างานดีเทลยาเป็นงานที่โก้หรู คุณพร้อมที่จะมีความอดทน คุณพร้อมที่จะไปเจอ pressure หนักๆทำงานหนักแต่เห็นเงินแล้วหายเหนื่อยนะคะ ก็เข้ามาได้เลยดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็ add ไลน์มาได้แล้วเดี๋ยวเราคุยกันค่ะ